Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus โออิชิ Honey Lemon สูตรไม่มีน้ำตาล
คนใด มีแต่สิ่งที่ตั้งใจ จะบอก
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์
ไม่ รู้ว่านานแค่ไหน ตลอดชีวิตฉันมันจะนานแค่ไหน จนวันสุดท้ายฉันนั้นจะอยู่จะเคียงข้างเธอ ให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจ ตลอดไป ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ตลอดชีวิตฉันมันจะนานแค่ไหน จนวันสุดท้ายฉันนั้นจะอยู่จะเคียงข้างเธอ ให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจ ตลอดไปของฉันจะเป็นของเธอ เออเออ เออ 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 เออ
เย้ ขอบคุณมากครับคุณกันครับโอ้โห ร้องเพราะเหลือเกินคุณเพลงนี้ชื่อว่าอะไรครับคุณกันครับ
ครับผม ให้ผมเดินต่อหรือว่าให้ผมนั่งก่อน
กล้องกล้องเราเนี่ยมันทำได้หมดทุกอย่างเลยคุณเดินคุณหันหลังขนาดเนี้ยผมยังมีกล้องตรงนี้รับเลย
อ๋อนะครับผม สุดยอด
ตรงนี้ก็มีกล้องนี่ ซ่อนกล้องไว้ตรงนี้ด้วยนี่
เยอะไปแล้ว
เพลงผมชื่อเพลงว่า
เพลงชื่ออะไรนะ
ตลอดตลอดไปของฉันจะเป็นของเธอ
โอ้ความหมายมันเป็นยังไงนะ
ความหมายเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่บอกรัก คือเราสามารถบอกรักทุกคนที่เรารักได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าภรรยาคุณนะครับสามีคุณลูกคุณ
บอกรักได้ตลอด
คุณสามารถบอกได้เลยว่าว่าตลอดไปจากเนี้ย
เดี๋ยวนะ เอาจริงไหม
เพื่อ
คือมันมันดูเป็นภาพที่เอาไว้ตัดต่อ teaser อะไรสนุกอ๋อ
ไม่แล้วมันมันเหมาะมากเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบอบอุ่นมากๆครับ
อ่ะคุณพูด
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ แต่งให้ใคร
แต่งให้ใคร
ให้ครอบครัวครับ
อ๋อ
โอเคขอบคุณมากเป็นเพลงที่เพราะมากๆนะฮะขอบคุณคุณกันด้วยนะครับมามาปาร์ตี้กันแบบนี้ก็จะมีศิลปินมาร้องเพลงให้เราฟังตลอดเวลาเราชอบมากๆนะฮะอ่ะตะกี้เราแข่งขันกัน
ครับผม ขอบคุณมากครับ
outdoor มาแล้วนะครับอากาศค่อนข้างจะอ้าวและร้อนมากๆนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับ
เอาโยกแล้วเหรอ โยกแล้ว
เพราะว่าเกมเกมนี้สนับสนุนโดย
ไปแล้ว
Air Carrier X Inverter Plus นะครับกับเกมขอมือเธอหน่อย
โอ
ผมบอกเลย
้
โอ้
ว่าผมเนี่ยสั่งให้เขาเปิดแอร์ผ่านมือถือจากด้านนอกตะกี้แล้วเข้ามาในบ้านปุ๊บแอร์เย็นเจี๊ยบจับใจเลย
หนาวเลย
โอ้โห
หลายหลายคนอาจจะอยากรู้ว่า Air Carrier รุ่น X Inverter Plus เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรอาจัสติน
ครับ
นี่เลยครับ Carrier รุ่น X Inverter Plus นะครับ แอร์ที่ครบทุกฟังก์ชัน และก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย มีระบบฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ช่วยกำจัดไวรัส มีระบบล้างตัวเองรวมทั้งประหยัดไฟมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า สูงสุดถึง สาม ดาว และรุ่นนี้นอกจากสีเหลืองที่เห็นโชว์อยู่แบบนี้เนี่ยนะครับเขายังมีอีก ห้า สีให้เลือกเลย สามารถเลือกตกแต่งเข้ากับบ้านทุกสไตล์พิเศษไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทาง Carrier เขามีแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟด้วยนะครับ เพียงแค่ซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus นี้ สีไหนก็ได้ ฟรีค่าไฟไปเลย สอง เดือน ต้องรีบต้องรีบเพราะว่าตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิตก็จี๊ดขึ้นอีกเยอะ เย็นสบายกันยัง เย็นสบายยัง เย็นสบายยัง
เย็น
เย็นสบายแล้วอ่ะ เอาล่ะเกมเกมนี้ ดูซิว่าทีมไหนจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพราะว่ามันข้อละ ห้า คะแนนนะครับกับเกม
โอ้ยเยอะมาก
ขอมือเธอหน่อย วิธีการคือทีมนี้จะได้เล่นก่อน คุณคัดมาสองคน คนหนึ่งยืนข้างหน้าเล่นหน้าตา อีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังและสอดมือมาข้างหน้า ทุกอย่างทั้งหมดเป็นหมวดเพลงดังที่เรารู้จักกันหมด เอาใครสองคน
ผมเรื่องนี้อยู่แล้วปรมาจารย์ในแม่ของผมระดับการแสดงต้องคน
เฮ้ย
คุณอ้อม
นี้
ไปอยู่ด้านหลังไปอยู่ด้านหลัง
แต่แต่อยู่ด้านหลังไง
อ๋ออ้อมอยู่ข้างหลัง
ท่าทางอยู่ข้างหลัง เอาเธอเอาเธอ
อยู่ด้านหน้า
นี่ต้อง inner
แบมอยู่ด้านหน้า
แบมเล่นหน้า พร้อมแล้วเชิญตรงนี้ฮะ
มา
ไปครับสู้ๆ
เต็มที่เต็มที่
ขออุปกรณ์ด้วยค่ะทีมงาน
พร้อมค่ะ
ขอเชิญบล็อกค่ะ
มาแล้วกระเป๋าเงินล้านกระเป๋าเงินล้านเปิดเป็นทองนะเป็นทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลายลายลายมันไม่ได้
ผู้หญิง
ชอบชอบชอบ
นี่แข่งจัสติน
เขายังคงคอนเซปต์เตรียมตัว
มา
ทุกเพลงมีท่าประจำของเขานึกให้ออกพร้อมแล้วเริ่ม
ค่ะ โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
เฮ้ย
แทงข้างหลังทะลุหัวใจ
ฮะ
ไม่แทงข้างหลังทะลุหัวใจ
ไม่มี แทงข้างหลังเขารู้ถึงหัวใจ
เอ่ออะไรอ่ะ ภาชนะ
ภาชนะ
เฮ้ย
ข้าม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 
เอาไม่ทำท่าเหรอ
เออนี่เลย ลอยทะเล
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลยบอย อะไรอ่ะ
อะไรวะนะข้ามข้าม
อย่างนี้
เอาไม่เอาอะไรใจ
เอาแต่เกรงใจ
โอ๊ย สารวัตรเตี้ยลง อะไรอ่ะยกขาเลยเข่า ลงไปเลยลงไปเลยลงไปสิ คานเข่าเหรอ คานเข่าคุกเข่า
คุกเข่าถูกต้อง
เฮ้ย
ไอ้อะไรอ่ะอ๋อไอ้เนี่ยที่เจ๊จะรินอ่ะ
ไททศมิตรไอ้
ไม่ ปากเลี้ยง
ปากเลี้ยงถูกต้อง
โอ้ย ลอยทะเลเหรอ ไม่ใช่เออแต่คนใจง่ายคนใจง่าย
หัวใจง่ายถูกต้อง
โอ๊ย ทำยังไงทำไม่เป็น
ห้ามส่ง ห้ามส่งเสียง
ฟาวฟาว
โอ้ยยังไงอะ
ยังไงวะเนี่ยท่าเลยนะ
เพลงอะไรพูดมาชื่อเพลงอะไรเยอะแยะ เพลงอะไรเพลงอะไรนึกไม่ออกอ่ะนึกไม่ออกอ่ะเพลงอะไรเพลงอะไร
มันแล้วก็เกยแล้วก็เกย
โอ้มันลึกลึกเก่งเก่งมากเลยโอ้โหอ้าว
นี่นี่นี่
พูดอีกทีพูดอีกที ไม่ใช่ ร้องดังๆอ้าว
ร้องดังๆโอเคเออ
โอ๊ยทำท่ายังไงนะ ยังไงวะยังไงวะ ไอ้จะไม่ได้อ่ะข้าม
ข้าม
ลูกกระเดือก
ดื่มเหรอ
ดู
หมดเวลา
คอแห้งก็
คอแห้ง
คอแห้ง
โอ้ย โอ้ยประมาณ
นึกท่าไม่ออกตอนนี้นึกออกยัง ขอขอใจแรกเบอร์โทรอ่ะ
คอแห้งขอไปได้ไหมขอใจเธอแลกเบอร์โทรขอใจขอใจเธอแลก
ท่าไงท่าไง
ขอใจ
เบอร์โทรโอ้ยอย่างนี้ อย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
อย่างนี้เหรอ
ลืมอย่างนี้ไง
ใช่ลืมอันนี้
ลืมอันนี้อันนี้อันนี้
ทำไมถ้าว่ายเหนื่อยอย่างเงี้ย โอ้ยรู้สึก
มันหายใจไม่ออก
รู้สึกสูงเท่าพี่บิลลี่เลย
โอ้ยดีเลยอ่ะเธอสูงชะลูดนางแบบอ่ะนี่ร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย ใช่ค่ะไปก่อนนะคะ
เอาละเขาได้ไปทั้งหมด
ได้เท่าไหร่คะ
เก้าเพลง
โอ้
เก้าเพลงคูณห้าได้กับสี่สิบห้าบวกก่อนอีกสามสิบเป็นเจ็ดสิบห้าคะแนน
เยอะอยู่นะ
เก่งมากครับเก่งมากเก่งมาก
ถือว่าเก่งมากๆแต่ทีมนี้สิที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่าเขารู้จักชื่อเพลงกันเยอะเขาเป็นนักร้องนะฮะแล้วเราเอาเพลงที่มีท่าเต้นทั้งนั้นเลยถ้าเขาเลือกคู่ที่ถูกต้องนะคุณจะเป็นคนเล่นเองเล่นเองหรือว่าคุณจะเลือก
นั่นน่ะสิ
ผมขอเลือกพี่ชายที่ผมเคารพรักมากๆคนหนึ่ง ในวงการบันเทิงเขาเป็นเหมือนปรมาจารย์ทางด้านนี้มากๆนะฮะ
ครับ
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โปเต้นะครับผมพี่โปเต้นะครับผม
เลี้ยวเลี้ยวอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเอาใครบอล
พี่นนท์กับพี่กันครับ
โอเคคุณนนท์คุณการมา อย่าบอกนะว่านนท์อยู่ข้างหน้า
พี่วิลลี่
ไม่ต้องใช้กล่องแล้วเพราะว่านนท์อยู่
ถ้าถ้าเป็นนนท์กับกันแล้วเป็นสายวายอ่ะ
พี่โปเต้สู้ กันบอกเขาไปซิกันบอกเขาไปซิ
พร้อมนะ
ผมอยู่ข้างหน้าผมอยู่ข้างหน้า
พร้อมค่ะ
เพลงดังมีท่าทุกเพลง
อยากเล่นอีก
เอาพร้อมทำไมไม่ได้ทีมเรา
พร้อม เริ่ม
เอ่อ คุกกี้เสียงไทย
คุกกี้เสียงไทยไป
แว่นฟอหล่อเฟี้ยว
แว่นฟ้าหล่อเฟี้ยว
L O V E
L O V E
โอ้ยเก่งอ่ะ
One two three four five I love you
โอ้ย I love you
นนท์เธอเก่งมาก
อะไรอ่ะ
อะไรวะ ข้ามข้าม
อะไรอะไรฮะ
เอ่อจีนี่จ๋า
จีนี่จ๋าเก่งมาก
อะไรอ่ะ
เอ่อ
ชาวนากับงูเห่า
อุ้ย เอ่อ
เตี้ยลง
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เตี้ยลงสารวัตรเตี้ยลง
ย่อย่อ
อีกอันอีกอัน
โล
โล
อะไรวะ
เราไป
เออลุกขึ้นเถอะ
ลุกมาเถอะ
นอนเถอะ
อ่ะ
เอ่อแปดสวรรค์สวรรค์ชั้นเจ็ด
สวรรค์ชั้นเจ็ด
เออ แปดแปดแปดอะไรอะ
แปดอะไร โอ้
แปด
แปดโมง
แปดโมงเช้าวันอังคาร
เออ เฮ้ย เฮ้ย
กระสุนหมดกระสุนหมดเออ
เฮ้ยห้ามส่งเสียงห้ามส่งเสียง
ยิงปังปัง ปังปังปังกะละมังปังปังปังกะละมัง
เออ
เออ เออวางเราช่วยโทรกลับฮัลโหลฮัลโหล
มีนิ้วของใคร
เอ่อ
ไปอยู่ที่ไหนเธอ
ยางโอม
คาราบาวคาราบาว
คาราบาว
คาราบาวของใครของใครเพลงนี้ชื่ออะไร
คาราบาว เอ่อทะเลใจ
ไม่ใช่
เอ่อวันที่พบพเนจรเอ่อ
ข้าม
หนุ่มบาวสาวปาน
เฮ้ยถูกต้อง
โอ้
ยากมากอ่ะ
ได้เปล่าไม่รู้กรรมการเพลงสุดท้ายได้ไหมได้ไหม
ยากอ่ะ
เขาเขาเขาทุ่มเทกันอย่างมากเลยนะคนที่มีความสุขกับกับการใบ้ครั้งนี้คือนนท์คนเดียวเลยอ่ะ
ได้ได้ได้
นนท์ย่อไปปุ๊บแล้วแล้วบิดขยี้มือก็ได้เล่นไปข้างล่างก็บี้ไปโอ้โห ไอ้กันอยู่ไม่นิ่งเลยเออไม่รู้จะเล่นหน้าอะไรดีเลย
ครับ
อ่ะใบ้กันจนลืมไปเลยนะครับว่าตกลงว่าคะแนนออกมาเป็นยังไงนะคุณต้องได้สิบเพลงนะถ้าได้สิบปุ๊บบอลเข้าสู่รอบแจ็คพอต ถ้าไม่ถึงสิบนะครับคุณปังคุงเข้าสู่รอบแจ็คพอต
ยืนรอเลย ยืนรอเลย
และคะแนน
มั่นใจมั่นใจ
ของทีมคุณบอลก็คือ ได้ไปแปดเพลง
เราได้เข้าเหรอ
เย้
ฮัลโหลแม่เออแสนหนึ่งไม่ได้แล้วนะ
ชนะเย้
จ้า
โทรบอกแม่ก่อนเลยนะฮะแปด ห้า สี่ สิบบวกเก่ายี่สิบแปดนะครับแพ้ไปหกสิบแปดต่อเจ็ดสิบห้าคะแนน โหใบ้กันจนลืมเหนื่อยไปเลยนะต้องขอบอกเลยนะขอบคุณมากเลยนะครับ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus จริงๆนะครับที่ทำให้อากาศมันสดชื่นเหลือเกินแล้วเราสามารถแข่งเกมกันได้ตลอดเลยอ่ะคุณบอลมานี่ก่อน สิ่งที่เสียใจของคุณคือคุณไม่ได้ไปต่อ
ครับ
คุณไม่ได้ไปรอบแจ็คพอตเพื่อชิง หนึ่งแสน บาท ผมไม่มี หนึ่งแสน บาทให้ แต่คุณต้องอยู่ปาร์ตี้กับเรา
ได้ครับผม
ผมขอมอบน้องสองคนนั้นให้
เฮ้ย
ไปอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์
เอาไปเลยแสนนึงอะเอาไปเลยแสนนึงอะ อย่ามาคืนนะ ไม่ต้องเอามาคืน
บอลบอลมันนั่งกูไปเอง
เรียกผมว่านาย เรียกผมว่านาย
เอาล่ะคุณปังคุงครับมานี่เลยฮะเชิญคุณคือผู้ชนะนะครับและจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรานะครับ คุณจะเป็นผู้โชคดีที่เลือกหนึ่งคนจากฝั่งนี้ นะและอีกหนึ่งคนจากฝั่งนี้สองคนนี้เข้าไปในรอบแจ็คพอตฝั่งนี้จะเลือกใครทีมตัวเอง
เอาเฟิร์นแล้วกันนะ
อ่ะเฟิร์นมานี่มายืนนี่เลยเฟิร์น
ค่ะ
แล้วมายืนฝั่งนี้คุณยืนข้างๆผมนี่เฟิร์นยืนฝั่งนู้น
ได้เลยค่ะ
ได้มาหนึ่งละ คุณเลือกฝั่งนี้ถูก คุณมีสิทธิ์ได้หนึ่งแสนบาท
เกริ่นก่อนเกริ่นก่อนอย่า
ก็เอียงซ้ายไปดิ
เป็นเป็นคนที่ชอบเอียงซ้ายคุณนนท์ครับเชิญ ขาแข็ง อ่ะยืนข้างๆกันเลยนะครับช่วงหน้ามาลุ้นกันครับว่า หนึ่งแสน บาทจะเอาไปได้หรือไม่สักครู่เดียว
เกมสุดท้ายครับผมขอมือเธอหน่อยคุณนนท์เนี่ยเป็นมือคุณกันพัฒน์เนี่ยเป็นแบบเล่นหน้าเล่นขาแต่ผลปรากฏว่าความผิดผมเองแหละครับพวกผมตอบไม่ได้จนสุดท้ายผมก็ต้องตกรอบผมอดได้แล้ว หนึ่งแสน บาทแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผมก็ได้น้องๆที่เคาน์เตอร์บาร์ไปนะฮะตอนนี้ผมมี ไอ จี แล้วใครอยากได้ ไอ จี ก็ทักมาหลังไมค์ได้นะครับผมขอบคุณครับ